วันแรก ๆ ที่คุณเรียนครูรู้เลยคนส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เรียนจากหนังสือ เอะอะจะเรียนภาษานี่คือหาซื้อหนังสือก่อนเลยอะแต่ครูบอกเลยว่าไม่ใช่วิธีที่ไวที่สุด ไม่ใช่วิธีที่ได้ผลไวที่สุด สิ่งที่ครูได้สอนลูกศิษย์ครูคือ เรียนจากไลฟ์สด เพราะมันได้เห็นทั้งตัวอักษรตัวหนังสือ ได้ฟังเสียงได้ยินเสียงและสามารถออกเสียงตามได้ มีคำถามก็สามารถถามได้ แต่ถ้าคุณใช้วิธีโบราณ เรียนจากหนังสือมีคำถามจะถามใคร ถามหนังสือหนังสือมันตอบคุณได้ไหม หนังสือที่เป็นกระดาษที่มีแต่ตัวอักษรมันมีเสียงให้คุณไหมไม่มี คุณก็เลยไม่รู้ว่ามันออกเสียงยังไง ไม่รู้ว่าออกเสียงยังไง ก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดออกมายังไง เมื่อไม่ได้พูดลิ้นมันก็แข็งลิ้นมันก็ไม่ชินไปพูดจริงมันก็พูดไม่ได้ มันอึมครึมอึคืออึคืออยู่ในหัวเนี่ย <laughs> มันไม่ออกมาเป็นคำพูดอะเวลาเจอหน้าผู้ชาย อยากคุยกับเขามากก็อึคืออึคืออยู่ในหัว ก็คุยออกมาไม่ได้ คนที่คุยได้เขาก็คาบไปกินเสร็จก่อน <laughs> เหมือนลูกศิษย์ครูได้คุยเก่งก็ก็ได้สนั่น <laughs>